สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในฟาร์ม ชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our farm home in the country of the United States of America. ช่วงเวลาเย็นๆ แสงสีทองของพระอาทิตย์ที่ใกล้จะตกดิน ทอแสงสีสวยๆทาบมาอย่างทุ่งหญ้าหลังบ้าน น้องวัวพากันมาและเล็มหญ้าอยู่ที่เนิน นี่คือความสุขของคนในชนบทลมหนาวอ่อนๆนอกบ้านยังพัดพลิ้ว ทำให้เรารู้สึกหนาวสะท้านใจทีเดียว ไม่อยากออกไป ได้แต่นั่งมองอยู่ภายในบ้านในช่วงนี้ฤดูใบไม้ร่วงย่างเข้าฤดูหนาว พระอาทิตย์ตกดินหรือพระอาทิตย์ขึ้น จะมีความสวยงามเพิ่มสีสันมากเป็นพิเศษ หากวันใดฝนไม่ตก ท้องฟ้าก็จะเปลี่ยนกันสลับเป็นสีเหลือง สีชมพู สีส้ม ให้เราได้ชื่นชม ความจริงแล้ว บรรยากาศแบบนี้ทำให้คนที่มาห่างไกลจากบ้าน มีความรู้สึกเงียบเหงาน้อยๆเกิดขึ้น แต่นี่ละเราต้องคิดว่ามันคือความสุข เพราะหากเราอยู่ที่บ้านของเราในเมืองหลวงที่เรียกว่ากรุงเทพ ที่นั่นจะเต็มไปด้วย รถจำนวนมากมาย มีผู้คน มีถนนหนทาง ที่ขวักไขว่เต็มไปหมด แต่อย่างไรก็ตาม ก็อดที่จะคิดถึงบ้านไม่ได้ จริงๆแล้วบ้านของเราในชนบทแห่งนี้ แสนจะมีความสุข ความสุขของคนที่ใช้ชีวิตหลังเกษียณ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและเรียบง่าย ไม่เคยใฝ่ฝันถึงแสงสี ความงดงาม ความศิวิไลของเมืองใหญ่บรรยากาศของความเป็นชนบทที่นี่ เป็นสิ่งที่เราเคยคิดว่าเราใฝ่ฝัน เราชอบ เมื่อมีโอกาสได้มาอยู่ที่นี่ดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง ทำให้เราเปลี่ยนใจ ขอย้ายมาอยู่ที่นี่ แทนที่จะใช้ชีวิตหลังเกษียณด้วยการทำสวนปลูกผักอยู่เงียบๆคนเดียวมันก็เป็นความสุขดีแหละนะ แต่เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตเรา แล้วมาขอแชร์การใช้ชีวิตร่วมกัน ทำไมเราไม่ให้โอกาสกับตัวเอง เพื่อบั้นปลายชีวิตของเรา อย่างน้อย เราก็มีเพื่อนที่คอยปรึกษาหารือดอกกุหลาบที่ริมหน้าต่าง ถึงแม้อากาศจะหนาวเย็น แต่พวกเขาก็ยังเบ่งบานให้เราได้ชื่นชม อีกระยะหนึ่งเถิด หนาวมากๆ พวกเขาก็จะหยุดออกดอกให้เราได้ชม ป้าอ้อยก็เหมือนคนอื่นๆที่นี่ทั่วไป อากาศหนาวเย็น เราก็พยายามเลี่ยงที่จะออกไปอยู่นอกบ้าน และเลี่ยงที่จะทำกิจกรรม outdoor ต่างๆ ความจริงใช้ชีวิต ทุกวันทุกวันวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ สามสิบ วันต่อเดือน มันก็รู้สึกเบื่อหน่าย แต่ YouTube นี่แหละมาช่วยให้เรา มีเรื่องต้องทำ อีกวันหนึ่งกำลังจะหมดไป ที่ป้าอ้อยใช้ชีวิต ซะส่วนใหญ่ในบ้าน อยู่กันในครัว ทำอาหารกิน หาผลไม้มาเก็บเอาไว้ เพื่อจะใช้กินแล้วก็ต้มน้ำร้อนเพื่อจะดื่ม ขอขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาให้กำลังใจในวันนี้ เราจะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณมากค่ะ.